สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโทนทุ่งแกครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งฮังนิ่มครับสิมาเอาฮังนิ่ม อยู่หลังบ้านยาย ฮังบักใหญ่เลยครับบ่มีไผเห็นบ่อยู่ในกอไผ่อยู่ใกล้ๆเฮียนคนเนี่ยนี่ครับอยู่นี่ครับ มาตามมาสิพามาเบิ่ง สิพาเอาฮังนิ่มฮังบักใหญ่เลย เห็นบ่อยู่พุ่นเทิงๆพุ่น นี่ย่างมาเบิ่งพี่เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง เห็นบ่
อันนี้ค่อยตัดเอาก็ได้
นี่ครับฮังบักใหญ่เลยครับ เห็นบ่ครับอยู่ในกอไผ่ไหมอยู่ในบ้านไหมครับพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับโอ้ฮังบักใหญ่เลยเด้ครับ เดี๋ยวสิเอาสู่เบิ่งเห็นบ่ครับ เดี๋ยวต้องขึ้นบันไดเนาะ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับต้องใส่บันไดครับคลิปนี้กอไผ่ในบ้านเลยครับนี่ในบ้านเลย ขออนุญาตเจ้าของเฮียนเพิ่นละล่ะเพิ่นว่าเอาโลดว่าซั่นขอน้ำหวานมันถ้วยหนึงเด้อเพิ่นว่า <laughs> พูดเจ้าของเฮียนเพิ่นอยู่พุ่นนั่งอยู่พุ่นเพิ่นว่าเอาโลดว่าแต่ขอน้ำหวานจักถ้วยเพิ่นว่า <laughs> ครับผมอุปกรณ์ครับ นี่ครับนี่ถุงมือป้องกันมันตอดนิ้ว ตอดนี่มือใครเลยเด้อครับอันนี้ก็อุปกรณ์คือแนวตัดครับ กรรไกรตัดกิ่งเฮ็ดให้ง่ายขึ้นมีหมวกกันตอดตาครับนี่ต้องเซฟเจ้าของไว้บ่กี่บาทดอกหมวกก็ได้ ใส่ไว้บ่ให้มันตอดขุมตาเฮาอะนะครับ บ่กล้าเสี่ยงคือกันเด้ครับเห็นว่าก็ได้เนาะ นะครับ เสื้อแขนยาวพร้อม แขนจังบ่ไล่ เตรียมอุปกรณ์ อ๋อลืมสำคัญหนึ่ง บักบวบครับเอาไปร่นควันมัน เป็นการเอาที่แบบว่าต้องจูดให้มันใหม่ให้มัน เขาเอาแล้วมันก็ยังไปสร้างห้างใหม่ได้อีกครับ เอาบักบวบร่นควันมันซื่อ เคลียร์แม่มันออกเอาขอแต่ห้างมันกับน้ำหวานมัน แล้วบัดที่นี่ก็ มันสิไปสร้างห้างใหม่ครับ อ่ะโอเคครับบัดเชียนี่เอาไฟได้ละบาดหรือว่าไฟแซกมากบาด ขึ้นมาครับโอ้ห้างมันเพิ่ง ล่นควันมันก่อนครับควันมันสิ อันนี้ห้อง
ไฟติดบ่ล่ะนะว่าแต่ล้นล้น
นะครับห้างมัน โอ้แก่แน่เหรอครับ แก่แล้วครับห้างไงล่ะ จนออกเป็นสีน้ำตาลแล้ว เอาสีเหลืองๆเป็นสีขาวนี่มันสิ บ่ได้แก่ครับอันนี้มันอยากแก่แน่หรอก โอ้ห้างใหญ่อยู่เด้ครับน้ำหวานครับ ครับผมห้างใหญ่ครับ ห้างใหญ่ครับ ที่ได้ออกครับเที่ยงเลย เริ่มแก่แล้วนะครับรังของมัน เริ่มแก่แล้ว สูงเติบอยู่เลย มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้ยากอยู่นะ ถือว่าน้ำหวานหลายอยู่ครับ ถือว่าน้ำหวานใหญ่เติบอยู่ ห้างใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวสิเคลียร์แม่มันออกน้ำ ครับผมมันอยู่จำครับโคตรครับ อยู่จำเงาโคตรอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง ครับ อ่ะเห็นปะ ห้างใหญ่อยู่ครับอยู่จำเงาโพด มองนี้เลยบ่มีค้อนมันเลยครับเนี่ยติดงาไหมเดี๋ยวผมจะเคลียร์ออกให้เบิ่ง เคลียร์ออกเคลียร์แม่มันออกให้มันไปสร้างห้างใหม่ครับ ถ่ายคลิปได้ไหมโอเค เคลียร์แม่มันออกให้มันไปสร้างห้างใหม่ ไปสร้างห้างใหม่เด้อ เข้าไปยังเข้าไปยัง ไปเลย ห้างมันแก่แล้วครับ สีออกเป็นน้ำตาลแล้วเริ่มแก่แล้วครับ แต่ห้างมันยังสางใหม่ๆมันจะเป็นออกขาวๆ ตัวนี้แก่แล้ว แก่นิดนึงแล้ว ครับผมห้างไงครับแต่ว่าน้ำหวานก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ซ้ำครับ น้ำหวานเต็มครับ น้ำติดอะไรมันติดออกยากครับ เดี๋ยวเบิ่งหัวน้ำหวานครับ หัวน้ำหวานเต็มเต็ม น้ำหวานเต็มเต็มครับ สวย ว่าใหญ่อยู่นะครับ นี่ได้นี่ได้ โอ้น้ำหวานย่อยแล้วครับ ดูน้ำหวาน หยดติ๋งๆเลยเห็นไหมครับ หัวใหญ่ๆ โอเค